หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะจัดกิจกรรมในโครงการบ้านพอเพียงหน่วยทหารพัฒนาผนึกพลังชุมชนสานต่อกำลังใจเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นการร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่พิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและเทศบาลตำบลบ้านใหม่ค่ะ โดยผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมการดำเนินกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าโครงการบ้านพอเพียงเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยแก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและประสบปัญหาด้านความเป็นอยู่ สำหรับบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะเป็นบ้านของนางบุญชูเวียงพักบ้านหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านใหม่ซึ่งประสบปัญหาบ้านพักอาศัยมีสภาพชำรุดทรุดโทรมฝาบ้านและบันไดเสียหายไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัยนะคะ ซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านใหม่ได้ให้การสนับสนุนด้านวัสดุการก่อสร้างขณะที่ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่พิเศษค่ะได้มีการจัดกำลังพลเข้าดำเนินการรื้อถอนฝาบ้านเดิมและติดตั้งไม้ฝาเชอร่าทดแทนพร้อมทั้งติดตั้งชายคาด้านหน้าและทาสีใหม่เพื่อให้บ้านมีความแข็งแรงสวยงามและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ โครงการนี้ไม่เพียงเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างภาครัฐท้องถิ่นหน่วยงานทหารและประชาชนในการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันโดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความมั่นคงทางสังคมอย่างยั่งยืนในระดับครัวเรือนค่ะ
บอกตรงนะคะว่าก็ดีใจนะคะขั้นแรกก็คือพอมีหน่วยงานมา ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาแนะนำว่าป้าต้องการที่จะบำรุงซ่อมแซมบ้านไหมป้าบอกป้าก็ไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมอะไรมากมายนะคะปลาบปลื้มใจนะคะที่อย่างเนี้ยอย่างผู้พันวีรพงศ์พันโทวีรพงศ์มาอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาช่วยป้าก็ดีใจละที่เข้ามามีลูกน้อง มา4 5 6 คนอะไรเงี้ยก็มาช่วยก็ดีใจค่ะดีใจมากๆที่หน่วยงานเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือประชาชนตรงนี้ค่ะ